อ่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะ เออ ค่ะ
นะคะพร้อมค่ะ ค่ะพี่แอร์ค่ะประกาศข่าวดีเหมือนกันค่ะเป็นยังไงบ้างคะเป็นลูกคนแรกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ตอนนี้ตั้งท้องได้ สิบสี่ วีคแล้ว ก็ สาม เดือนครึ่งแล้วค่ะ
เสียน้ำตาเยอะเหมือนกันค่ะ
ไม่ร้องแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะ นิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวนี้ sensitive ค่ะ ใช่
มันเป็นฮอร์โมนท้อง
ฮอร์โมน แต่คือจริงๆ แอมเป็นคน sensitive อยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็ทวีคูณขึ้นไปอีกไงเออ
อ่าฮะ
เต็มเต็มค่ะ ไม่อยู่บ้านทำงานก็จะได้เทคยาวอยู่ไงใช่ เป็นเรื่องปกติค่ะ
ยากลำบากเหมือนกันกว่าจะได้มาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็ตั้งใจ
เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนที่ทราบเหรอคะ ตอนที่ทราบก็คืออย่างที่บอกก็คือทำใจไว้แล้วว่า ห้าสิบห้าสิบ เนอะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน แล้วคือเราเราเจอเพื่อนๆหลายคนที่ที่ที่ได้ใส่ตัวอ่อนแบบนี้แล้วไม่สำเร็จหลายหลายคน ซึ่งเขาก็จะแบบถามเราเป็นเวแบบอ๋อนี่ครั้งแรกเหรอ แล้วเขาก็จะทำหน้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้แล้วเราโอเคเราต้องเตรียมใจ คือมันไม่ได้มันไม่ได้จะติดครั้งแรก คนทำกันตั้งสี่ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเผื่อใจไว้ แต่วันนั้นพอมาตรวจเลือดที่นี่พอหมอมอนโทรมาวันนั้นหมอมอนไม่ได้เข้า เราก็นั่งรอนั่งเก้าอี้นวดอยู่ตรงนี้ <laughs> โทรมาแบบดีใจด้วยนะน้องแอร์ท้องแล้วก็คือมันมันบอกไม่ถูกค่ะ มันก็แค่แบบเออที่เราเหนื่อยมาทั้งหมดมันมันได้มันได้ pay off แล้วอ่ะมันสำเร็จแล้วที่เรา
คือครั้งเดียวเลย
ครั้งเดียวครั้งแรกเลยค่ะใช่แต่กระตุ้นหลายรอบ
พี่เป็นเป็นไงบ้างคะความรู้สึกแรก
โล่งอกครับ <laughs> ไม่หรอกเราเราก็ลุ้นลุ้นกับเขาแหละว่าเห็นเขาเหนื่อยมาทั้งปีเนาะกระตุ้นมาทั้งปี
ปีกว่า
ปีกว่า
ใช
แล้วก็
่
คือเราอะต้องทำใจไว้ก่อนว่าอ่ะถ้าเขาถ้าเกิดไม่ติดขึ้นมาเราจะ
handle ยังไง
support เขายังไงเออแต่พอติดแล้วก็อ่ะโล่งอกดีใจแล้วก็โล่งอก
<laughs> แล้วเธอจะทำยังไงแค่นี้
อ่ะถ้าถ้าเออ
แล้วอย่างงี้ ไม่เป็นไรนะ
<laughs> ไม่เป็นไรนะเออค่ะ
จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะในฐานะแบบคนจะใกล้เป็นคุณแม่แล้วเต็มตัวแล้ว
เอาจริงๆนะพูดตรงตอนนี้ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยว่าตัวเองท้องแล้ว คือรู้รู้ว่าท้องคือไปซื้อเครื่องมาจากแอปส้ม
ค่ะ
สี่ร้อย บาทมาฟังลูกทุกคืน ก็จะแบบโอเคมีเสียงหัวใจโอ้ลูกลูกยังอยู่อ่ะ
เออ
เออ
คือแต่แบบมันยังคือดูในอัลตราซาวด์มันก็มันก็ชื่นใจฟังเสียงหัวใจแต่คือเราก็ยังไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ แล้วก็ยังยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยฮิตว่าเออฉันท้องฉันกำลังจะมีลูกอีกหกเดือนฉันจะคลอดเอาแล้วยังไงของก็ยังไม่ซื้อจะเป็นพ่อแม่ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> คือก็ก็คำคำไปค่ะ
อาการแพ้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
แพ้ค่ะแพ้ปรึกษาตอนแพ้ท้องก็คือแพ้ตอนวีคที่หกถึงแปดค่ะ ก็คือ แบบหนักหน่วงช่วงนั้นคือที่แพ้ก็คือมาพร้อมกับไข้หวัดใหญ่ ไอฝุ่นแล้วก็โควิดด้วย เป็นทุกอย่างภายในสองอาทิตย์เลย ก็คือร้องไห้ว่าแบบในในใจคือแบบมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยใช่ไหม วันก่อนแพ้ก็คือแบบฉันจะกินฉ่ำฉันอยากกินไข่พะโล้ฉันจะกินขาหมู
เราก็ไปซื้อจัดเต็มมาเลย
สั่งมาจัดเต็ม
อย่างเยอะ
วันต่อมาปุ๊บเริ่มแพ้อาเจียนทานไม่ได้ไม่ได้กินเลย
หรอ
ใช่ก็คือก็คือหนักค่ะ แต่ก็นี่ก็จะมีพอเขาได้ยินเสียงแล้วแอลวิ่งเข้าห้องน้ำเขาก็จะมีแบบอ่ะดูเอาอะไรไหม
อืม
อยากกินอะไรหวานๆซ่าๆใช่ไหมเขาก็จะรู้เขาจะเตรียมน้ำอัดลมอะไรไว้ให้รออะไรอย่างเงี้ยใส่
ใส่ support นะ
support
ทำได้แค่นั้นฮะ
ทำได้แค่นั้น
อ่า
แล้วแล้วแล้วทางทางทางคุณพ่อว่าที่คุณพ่อเขามีแพ้ไหมคะ
<sighs> ไม่เห็นแพ้เลย
ไม่มีครับไม่มี
สบายนอนหลับสบายทุกอย่างชีวิตด
เขาเขาเขามี
ี
moment แบบว่าบางคนอาจจะกลางคืนกลางดึกอยากจะกินนู่นกินนี่เรามีไหมคะ
มีค่ะมีทุกอย่างค่ะ คือตอนนี้หิวทุกสองชั่วโมง ของหวานปกติไม่ค่อยชอบกินฉ่ำชีสเบอร์เกอร์สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ่า อ่า
ห้าทุ่ม
มาเลย
ห้าทุ่มก็สั่ง
เป็นภาระของเขา
เราต้อง
ใช่
อ่า
สั่งมาห้าทุ่มกินก่อนนอน
สั่งห้าใช่ เวลาเขากลับบ้านดึกเขาก็จะผ่านแม็กหน้าบ้านเงี้ย เอาเบอร์เกอร์ไหม เอา
หรอ
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าเราท้องเราแค่อ้วน
อะไรแปลกๆนี่อยากมีอะไร
จริงๆแอร์เป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรกินแปลกอยู่แล้ว แต่อย่างเช่นมีวันหนึ่งแอร์แอร์เป็นคนไม่กินผลไม้ ก็จะมีแบบวิหรือว่ามะม่วงอะไรนะ พริกเกลืออะไรแบบนี้เอ๊ะหรือว่ามันจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมีมีบ้างแต่ยังไม่แปลกมาก
เออมะม่วงพริกเกลือ
มีพารานอยมีอะไรแบบนี้ด้วยเพราะท้องมายากไง
พารอนทุกอย่างเข้าห้องน้ำ <laughs> เข้าห้องน้ำตดเอออย่างที่คุณหมอพูดก็คืออย่างที่ดูใน airtime ไปก็ ก็หน่อยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะย่านี่เป็นคนแบบ ขยับตัวไวทำอะไรไวอ่ะ
ใช่แอร์เป็นคนทำอะไร ไวมากแล้วก็ต้องทำทุกอย่างช้าลงทำตัวให้เป็นคนท้องคนหมอมอนก็แบบแอร์ท้องแล้วนะลูกแบบหยุดเดินลุกขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ต้องระวังต้องปรับใหม่
ก็ปรับคือเพราะว่าคือแต่แอร์เป็นคนหน้ามืดง่ายอยู่แล้ว คราวเนี้ยมันยิ่งมืด เร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้นจนจนบางครั้งขาไม่มีแรงแขนไม่มีแรงคือเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือเวลาลุกก็ต้องแบบมีสามจังหวะ ก็คือค่อยๆลุกเรานั่งก่อน สองสี่ไม่ใช่สามลุกก่อนนั่งก่อน แล้วก็แป๊บหนึ่งนับนับแล้วก็ค่อยลุกขึ้นยืน แล้วก็อยู่เฉยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ากันยากันยายนเจอแน่
เจอแน่ค่ะ <laughs>
และลูกชายด้วยสมใจ
ใช่ลูกชายค่ะ
อันนี้เป็นหลานหลานคนแรกของตระกูล
เป็นหลานเป็นหลานคนหนึ่งจริง ๆ มีมีญาติอีกคนหนึ่งที่กำลังท้องเหมือนกันแต่
กับกับผู้ชายเองเป็นยังไงบ้างคะสมใจเลยเหมือนกันใช่ไหม
แต่ค่ะอะไรนะคะ สมใจค่ะ
อ่า
อยากจริง ๆ ตอนแรกอยากได้ลูกชายมาก
อืม
สักพักพอไปเรื่อยๆโอ้ลูกสาวน่ารักจังเลย
ก็น่ารักก็น่ารักดีนะ
อยู่กับเดมงเดมมี่อะไรอย่างงี้คือ
อ่าแต่งตัวนะเออ
ใช่เขาก็จะมีแบบอันเนี้ยเขาจะเห็นลูกเพื่อนที่เป็นลูกสาวแล้วเขาจะแบบเริ่มใจอ่อนไงเพราะเดมมี่ชอบเดม
เออแบบขี้อ้อนอะไรเงี้ย
เออเออ
มี่ชอบ
เออ
Uncle เบนมาก ก็จะมาเล่นด้วยเขาก็จะแบบว่ามันน่ารักจังเลย
อ่า
อืมก็จริง ๆ ได้หมด แต่พอได้ลูกชายก็ happy เพราะว่าเอาจริง ๆ ก็พี่ชายกับน้องสาวก็น่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยเป็น
แสดงว่ามีแผนมีแผน
มี plan มี plan plan มาหมดแล้วค่ะทุกอย่าง
เตรียมที่ไหนเผื่อแล้ว
จะได้ ใช่ค่ะโกยก็ที่เราโกยไว้เนี่ยแหละค่ะกับกับที่นี่ไว้ใช่
อ่า ผู้ชายแล้วคือคือคือยังไงคะคือคือนี่คือพอ
ถูกถูกถูก
บัว
มี moment เห่อไหมคะ
ใช่ ค่ะ
moment เห่ออะไรแบบนี้
ยังไม่รู้ยังยังยังไม่ค่อยเห่อคืออะไรอ่ะ
เออคืออะไร เอออะไรอ่ะ
ก็คือแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ปังมาก ซื้อนู่นซื้อของ
คือตอนแรก
อ๋อยัง
ตอนแรกคือเพิ่งเพิ่งครบสามเดือนมาไม่นานมากก็คือตอนแรกคือไม่ได้ถือเคล็ดไม่ได้บอกใครเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนเพื่อนๆทุกคนให้กำลังใจเราเยอะมากๆอะค่ะคือรู้อยู่แล้วว่าโอเคพรุ่งนี้แอร์เขาไปย้ายตัวอ่อนเพื่อนๆก็จะโทรมาแล้วเป็นยังไงย้ายเป็นยังไงบ้างครบหนึ่งอาทิตย์หรือยังไปตรวจเลือดหรือยังคือทุกคนจะถามตลอดซึ่งเราก็เลยถือเคล็ดไม่ได้ว่า เราบอกไม่ได้ว่าเราท้องก็เลยบอกบอกบอกกันที่บ้านแล้วก็ก็เลยถือว่าโอเคของยังไม่ซื้อแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า รอให้พ้นสามเดือนก่อนแล้วค่อยดูเรื่องทำบ้านดูเรื่องซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องชื่ออะไร
แอบแอบมาคุยกับกับลูกบ้างหรือยังคะพี่เบนขาแบบฟังฟังเสียงหัวใจ
ฟัง
แอบมา
มีมีมีพยายามฟังอยู่อะ
เสียงหัวใจ ฟังเสียงหัวใจทุกคืนเลยค่ะก็จะฟังกันทุกคืนเครื่องที่เราซื้อมาสี่ร้อยบาทเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อยู่อยู่ลูกเคลื่อนหรือว่าเครื่องมันไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นี้ ตอนนี้เตรียมศึกษาวิธีการเลี้ยงลูกหรือว่าอะไรยังไงวางแผนอะไรยังไง
เยอะเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแอร์ในแก๊งเพื่อนๆแอร์เนี่ยแอร์น่าจะเป็นคนท้ายๆละที่ที่ที่มีลูกทุกคนเขาก็จะมี advice เยอะมากคือเราก็จะรู้แล้วว่าอ่ะเรารู้อยู่แล้วเพื่อนเราแต่ละคนเป็นแม่ยังไงบ้างเราก็เลือกฟังเราก็เราฟังเขาทั้งหมดนะคะเราก็รู้ว่าโอเคอะไรที่มันจะมา
อืม
adapt กับวิถีชีวิตเราได้คือตอนเนี้ยเราพูดได้หมดไง
อืม
<laughs> แต่ตอนออกมาจริงๆฉันจะไม่นอนกับลูกฉันจะเอออะไรแบบนี้ฉันจะไม่ยอมให้ลูกดู iPad ฉันจะแบบชีวิตจริงออกมาเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวรู้กัน
แต่เลี้ยงเองไหมหรือว่าต้องมีพี่เลี้ยงเข้าช่วย
คืออยากเลี้ยงเองแต่แต่ยังไงก็ขอมีพี่เลี้ยงช่วยเถอะ เพราะว่าคือเห็นพี่เพื่อนหลายๆคนที่ที่เขาเลี้ยงเองคือมันเหนื่อยมากแล้วเขาก็บอกว่าเธอ สมัยใหม่แล้วก็มีคนช่วยคือเธอเธอก็อยู่กับลูกเธอก็เลี้ยงเองแหละแต่ก็ให้มีคนช่วยเธอจะได้มีเวลาของตัวเอง
เป็นไม้เป็นมือเนาะเออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องมีชีวิตของตัวเองบ้างเนี่ยพูดได้ปากเก่งตอนนี้
อ่ะชื่อของลูกอ่ะ
ใช่
ชื่อชื่อตั้งชื่อ
ชื่อโอเปลี่ยนใจทุกวันค่ะ
อ่า
ใช่เพื่อนๆยังไม่อยากพูดมากเพราะว่าชื่อแบบ
ชื่อยังไม่ลงตัว
ใช่เผลอๆตั้งออกไปแล้วเขาคลอดมาแล้วมันไม่ใช่ไงเราตั้งชื่อฝรั่งออกมาตีอย่างเงี้ยแบบเออก็เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
ตามใจแม่ เออ
รอเห็นนะก็ก็ก็
วาง
ก็คิดคิดไปเรื่อยๆค่ะใช่
ก็คิดหลายๆชื่อไว้ก่อนตอนนี้
ตามใจแม่หรือตามใจพ่อคะ อ๋อ อ๋อรู้แล้วโอเค
อ่า
<laughs> ต้องบอกไหม
อ่า มีมีมีแบบพลีของขวัญกันไหมคะของขวัญที่แบบว่าช่วงที่แบบว่าได้ข่าวดีมาได้ลูกชายด้วยอะไรแบบนี้มีของขวัญก่อนไหมครับ
<laughs> มีอะไรของขวัญเหรอคะ
รับขวัญให้กันรับขวัญ
รับขวัญยังเลยค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งให้ไอเดีย
เดี๋ยว
หรอ
ก็ก็มีคนคนอื่นเหรอคะเขาใช่ใช่ฝรั่งเขาจะมี
รับขวัญแม่ก่อนรับขวัญแม่
push present
อ่า
ก็มีดูดูไว้บ้างแหละ
อ่า มันต้องเป็นอะไรยังไงคะคุณ
<laughs> อ่าก็ก็ดูดูไว้เฉยๆแต่เริ่มต้องทำบ้านอีกต้องอะไรอีกก็แบบเออก็สงสารสามีค่ะก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเออดูแต่สามีดูแลดีก็เลยอาจจะไม่ต้องมีก็ได้ แต่ถ้าจะให้ก็ไม่ติด
ได้ได้ได้ทุกอันนั้นได้ทุกอัน
ก็เดี๋ยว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 ว่ากัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
อยู่บ้านที่ทำบ้าน
ใช่คนบางคนก็ติดแต่คือมันไม่ได้มันไม่มีห้องให้ลูกไงคือมัน
ใช่
ใช่เหมือนเขาไม่ให้เจาะไม่ให้ทุบ
ไม่สมัยนี้ผ่าจ้ะไม่ได้คลอดเอง
แม่
ใจเราสบายใจ
อ่ะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม